ก็ยังมีถึงวันที่ สิบหก นะคะ ตั้งแต่วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคมถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม แวะมานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้าคือเยอะมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
อย่างร้อยห้าสิบร้านค้าเราเข้ารอบมาคัดมายังไงบ้างเพราะเราทีม
ก็เขาคัดมาแล้วแล้วเราก็คัดอีกทีนึงค่ะ
คัดเองด้วยอะค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างพี่เอคราวนี้ต้องให้คำปรึกษาไหมหรือว่าเขาเชี่ยวชาญ
โอ้ยเขาเก่งมากค่ะเขาเป็นคนให้คำปรึกษาพี่เอแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่ะพี่อ้ำเก่งพี่อ้ำคัดเองคัดออกตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
คัดออกกันแล้ว
เรียกว่ารอบนี้มันจัดกันสามลานเลยเนอะถ้าสมมติว่าเวลาเขาจัดงานในฟิวเจอร์พาร์คเองเขาจะไม่จัดแบบเต็มแน่นสามลานแต่นี่คือจัดเต็มแน่นสามลานเรียกว่าส่งท้ายปลายปีงานใหญ่เลยแหละค่ะ
มากมาย เยอะจริงๆเลย
ซึ่งจริงๆไม่เคยไม่คือตูมอะมาครั้งที่สี่เนาะกับตลาด AumAum แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่
ค่ะ
layout มันกว้างแบบ
ใช่
รันเวย์ยาวไปเลยอะครอบห้างไปเลยอะครับตอนแรกว่าจะเทด้วยนะแต่เออวันนี้เป็นวันสำคัญไง
ใช่ไหมวันเกิดเขาก็เลยต้องแบบ
มันเกิดเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เทไม่ได้อะ
เทไม่ได้ฮะใช่รักเพื่อน
พี่อ้ำทำงานในวันเกิดปกติเราไม่ค่อยได้เห็น
จริงๆไม่ทำงานไม่รับงานวันเกิดแล้ววันสำคัญค่ะแต่วันนี้ เราเทใจให้ตลาด AumAum แล้ว
โอ้ย
ก็ต้องมา
เห็นเห็นวันนี้ก็คือครอบครัวเข้ามาด้วยคุณพ่อคุณ
ใช่ ไม่ใช่คุณแม่นั่นคือคุณย่าค่ะ
อ่ายา
คุณย่าคุณลุงค่ะแล้วก็คุณพ่อมา
เป็นไงบ้างคุณพ่อเห็นแล้วเป็นไงบ้างความสำเร็จของลูกสาว
พ่อเคยไปแล้วเคยไปที่อื่นแล้วค่ะ ก็ ก็ชอบพ่อชอบทานดูจากหุ่นก็รู้ ทานเก่ง
เล่นป้อย
พ่อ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 รู้จักทุกร้านรู้จักเยอะกว่าพวกเราอีก
พ่อรู้จักทุกร้านแหละ เยอะกว่าอ้ำอีกเพราะเขาเป็นนักชิม
พ่อรีวิวอาหารด้วย
เอาแสดงว่าพ่อก็ชิมเสร็จแล้วก็อันไหนติ๊กได้ว่า
ใช่
พ่อเขาเป็นนักชิมอยู่แล้วเขาชิมตลอดค่ะ
อย่างวันนี้พี่เอเอาอะไรมาบ้างครับร้านเรา
ของพี่เอก็ครัวบ้านเอเหมือนเดิมค่ะแต่เพิ่มเมนูแกงไตปลาอ้ำกินเป็นไหมแกงไตปลาเดี๋ยว
เป็นจริงก็เคยส่งมา
แซบไหมแซบไหม
แซ่บแซ่บแซ่บมาก
ให้ฟรีหรือเปล่า
ได้สิให้ฟรีหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยว
เฮ้ย วันเกิดเขาวัน
เออมันเกิด
เออวัน
เกิดเขา
เขามันเกิด
เกิดเขา
ต้องให้ฟรี
เขาต้องให้เขาเออ
ยอมหมดทุกอย่าง เมื่อกี้ให้ให้เงินไปเขาบอกว่าไม่พอแค่นี้จะเติม
ไม่พอ แต่จริงๆมันไม่พอนะพี่เอ
เออไม่จริงๆแล้วเราดูว่าเขาทำ
ก็คิดว่าเป็นล้านนะโอ้
นึกว่าก้อนใหญ่นึกว่าก้อนใหญ่โอ๊ะเมื่อกี้จับไปบางเบามาก
น้องอ้ำค่ะ น้องอ้ำก็คิดอีกอะ
พี่เอแต่ว่าถ้าพี่เอให้หน้าสื่อมันต้องเป็นล้านนะ
เออ
ไม่ค่ะ
พี่เอให้แค่
อายนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
นี้น้อยไป
วันหลังต้องให้รับหลังนะ
คือโอ้ให้รับหลังก็ได้ค่ะพี่อ้ำค่ะเดี๋ยวพอพี่อ้ำก็ปล้นตลอดเลยค่ะพี่หนิงค่ะ
เออ ไม่ไม่ได้ปล้นมานานแล้วเสียใจมากเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้เดี๋ยวก็ปล้นอีกครับพี่อ้ำค่ะ
เสียดมาสั่งเราสักสองพันไหม
คนมาเลยอาอาละอาละจบจบเลยจบดีกว่า
เออนะ
จบ
ก็เราจะถามว่าพี่
ถ้างั้นถามเรื่องที่เดียวเอาวันนี้เป็นวันนี้เป็นไงบ้างครับวันเกิด
พอใจไหมคะ วันเกิดก็ดีใจต้องดีใจค่ะแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นทุกคนที่เรารักเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเพื่อนๆกันมากันเยอะด้วย ให้ตอบแบบไหนอะ
เออ
แต่วันนี้ถูกแล้วค่ะคุณแม่
เออถูก
ค่ะ
ถูกแล้วค่ะ
พอใจกับรางวัลที่ได้ของขวัญ
ขวัญขวัญ
ของขวัญพี่เอไม่พอสิ
ของขวัญไม่พอเนอะ
อยากได้เยอะกว่านี้อีก
คือเราเคยคิดว่าพี่เอให้มากกว่านี้ตลอดอ่ะ
น้องอ้ำขา
คือเขามัวแต่ไปเปย์ผู้ชายมันก็เลยเหลือเราน้อย
ไม่มีค่ะอ้ำขาไม่มีเลย
พี่เอค่ะที่พี่เอวันก่อนพี่เอให้คนอื่นเขาอะที่เป็นหนุ่มๆอะปึ้งใหญ่กว่านี้อีก
ไม่จริงพี่หนิง
รถรถ
เออ
อ่ะพี่หนิงอ่ะ
ก็ให้
รถก็ให้
มีให้น้องให้
น้องอ้ำคะน้องอ้ำมาได้ตลอดแต่บางคนได้เป็นช่วงครั้ง
เท่าไหร่ ไม่จริงบางคนได้รายเดือน
ไม่จริง
อุ้ยจริงเหรอ
รายเดือน
หรือมันต้องอยากรู้นะ
ไม่ได้อยากรู้อยากไปอยู่กับพี่เอเลยอยากได้รายเดือนบ้าง
ไม่ รายเดือนแบบที่มะตูมก็ให้คนอื่นเขาไว้อะค่ะ
ตัวว่าเราปิดดีกว่าไหมฮะสัมภาษณ์นี้
เอาแต่ แต่มาตรงนี้คือมีเมฆเป็นไอดอล
ใช่ฮะจริงๆแต่จริงๆพี่เอเก่งนะคือจริงๆอ่ะโมเดลการทำตลาดอ่ะพี่เอเป็นคนแรกๆที่แบบ
เออ
กลับมาได้ไงวะ
เป็นแบบ ใช่คือเราเอาจริงๆคือเราแอบขายของให้พี่เอนิดนึงเพราะว่าตลาดเอแฟร์ก็ประสบความสำเร็จมากพอแบบมาแบบร่วมงานกันแล้วไปสานต่อไปเป็นตลาดอ้ำๆอย่างเงี้ยกล้าพูดเลยนะว่าตอนเนี้ยสองตลาดเนี้ยน่าจะใหญ่ระดับ top ของประเทศไปแล้วอะครับสำหรับการที่แบบ
พี่เอยอมพี่อ้ำค่ะพี่เอพี่บังอาจค่ะพี่มาตูมขา
มี มี อ้าวเอายังไงครับคุณนาย
อะไรคือเอแฟร์เหรอคะ
อุ้ยโอ๊ย
เอแบร์มีครั้งหน้าเมื่อไหร่นะครับ
เอแฟร์ก็ที่น้องอ้ำไปเดินแล้วน้องอ้ำบอกว่าอยากจัดแบบนี้อยากจัดแบบนี้
ว้าย
แล้วฉันก็เลยเอาทีมงานมาให้เธอไง
เอ๊ะ
อ๋อเขาก็เลยหักเปอร์เซ็นต์ฉันเหรอ
อ้าว
เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้เธอ
เรื่องมันอย่างนี้หรอ เขาถึงบอกไงฮะยิ่งเป็นเพื่อนรักกันอย่าทำธุรกิจกันเลยฮะ
ไม่พูดเลย
โอ้
เออได้รู้เรื่องหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
เอารับหลังได้ เอาไหม
ไม่เอาอย่าพูดดิครับพี่อ้ำขา
อย่างวันเกิดปีนี้พี่อ้ำให้อะไรตัวเอง
อ่ะโอเค ไม่ได้ให้อะไรเลยค่ะเพราะเราให้ตัวเองแบบสิ่งที่ดีๆที่สุดทุกวันอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันอยากได้มากมายนอกจากเงินกับทอง
อืมแต่เมื่อกี้พี่เอบอกว่า
อ้ำบอกเพื่อน
ไม่เอาเอาแค่เงินกับทองอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาแล้ว
จริงๆแล้วที่บ้านเขา
ไม่เอาแล้ว
มาฮะ
ไม่ไม่ไม่นักข่าวเขาหมายถึงว่าผู้ชาย
เออ
โมไม่เอา
อุ้ยทำไมอ่ะอุ้ยปฏิเสธเลยนะ
เดี๋ยวถามแทนดีกว่าวันเกิดปีนี้มีคำอวยพรอันไหนที่แบบทำให้เราใจเต้นบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอฮะ ไม่มีหรอนอกจากยอดเรียกเก็บธนาคารบัตรเครดิตไม่มีอะไรทำให้เราใจเต้นเลย
เออถ้ามียอดโอนก็อ๋อใจฟู
เราเราคืนนี้เราจะได้เจอใครบางคนไหมที่งาน ถ้าเราไปกินข้าวกัน
มีแต่เพื่อนเท่านั้น
อ๋อ
คืนนี้ทานข้าวกับเพื่อนเล็กๆ
เราเราเราจะไม่มีการเปิดตัวใครบางคนใช่ไหมโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มีมีเป็นเพื่อนอย่างเดียว
มีแต่ปิดตัวไม่มีเปิด
มีแต่ปิดตัว
แสดงว่าเรื่องความรักนี่คือ
ปิดค่ะ
ปิดจบเลยเหรอคะพี่อ้ำ
ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
เฮ้ย
ครั้งที่แล้วยังบอกว่ายังโอเคอยู่
ก็ไม่มีตอนนี้ไม่มีจริงค่ะ
อ๋อเขาดาวคนเดียวสวยๆไป
คดีแก่คนนึงแหละ
เฮ้ย
โอ้ยอย่าว่าแบบนั้นสิ
ไม่จะแก่ได้ไงเมื่อวานเมื่อวานนั้นยังดูคลิปอยู่เลยบอกว่าเราสวยขึ้นเราแบบว่าหน้าเด็กลงนู่นนี่นั่นเพราะหลายคนชมว่า แม้ตัวเลขจะสูงแต่ว่าสวนทางกับใบหน้าของเรา
อ๋อตอนเป็นไลฟ์ชอบครับ
ใช่
ใช่แต่เนี่ยหนีเด็กมากเลยวันนี้
เอาละมาโยนเนี่ยมาโยนเนี่ยละ
เออแต่พี่หนิงเด็กจริง
พี่อ้ำรู้สึกไงหลายคนชมว่าเราเพิ่งอายุยี่สิบกว่า
เดี๋ยวนี้มันก็มีเรื่องการแต่งหน้าเข้ามา สถานเสริมความงามจากคลินิกก็เข้ามาช่วยเราแล้วก็พื้นฐานเราก็พอจะดูได้มันก็รวมได้ทุกอย่าง
เออ
เราดีใจไหมเวลาคนชมว่าเวลาเจอหน้าสดแล้วเราดูสวยกว่าในทีวีกว่าในรูป
ดีใจค่ะดีใจกว่าว่าดีใจกว่าที่แบบว่าเห็น ในรูปว่าสวยกว่าตัวจริง
เอ๊ะทำไมต้องหันมาทางนี้อะ
แต่พี่เอบอกว่าพี่เอบอกว่าเขาสวยสุดนะเพราะคลินิกเขาบอกว่าสวยพี่อ้ำ
ใช่ให้ทิปเยอะเลยเวลาไปอ่ะ
เวลาทำอะไรที่คลินิกอะค่ะเวลาคนบอกว่า พี่เอเอาเลยเต็มที่จะเหมือนพี่อ้ำมาพี่เอจะไม่กลัวเจ็บเลยเท่าไหร่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ มีอ้ำเป็นไอดอลอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความสวยอะค่ะ
เพราะตุ้มเชื่อว่าตอนนี้ผู้หญิงไทยอ่ะถ้าเกิดแบบว่าอายุแบบสี่สิบอัพขึ้นไปอ่ะก็อยากจะแบบรักษาสภาพไว้ได้เหมือนแบบคุณนายอ้ำแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็น
อย่างที่ความที่เราไปเกาหลีบ่อยๆมีคนเอาเล็บอย่างนี้ไปมั้ย
หมายถึงอะไรนะครับ
หมายถึง
เล็บเล็บแบบอ้ำพัชราภา
เรื่องประเด็นหน้าพี่อ้ำอะค่ะ
อุ้ย reference พี่อ้ำคือไวรัลทั่วเอเชียนะครับไม่ใช่แค่เกาหลีครับ จีนก็มีบางโรงพยาบาลจีนเขายังบอกเลยว่าอยากได้แบบคุณอ้ำยังมีเลยครับเพราะว่าพี่อ้ำเขาเป็นแบบ beauty standard อยู่แล้ว
ตอนนี้ไปถึงตุรกีแล้วค่ะพี่มะตูมค่ะ
เนี่ย ไม่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นไหมคะที่มะตูมพยายามจิ้มแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆอ่ะก็เขาเอาเอาเล็บพี่อ้ำไปแล้วก็ไม่ได้อย่างพี่อ้ำสักทีหนึ่งไงคะ
ใช่ฮะตุ้มไม่หาเดอะคลินิกเขาบอกให้ตัดหัวฮะ เพราะร้อนครับ
ไม่พออยู่นี่ค่ะ
ก็รอ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้อวยพรพี่อ้ำเดี๋ยว
ค่ะ
จริงๆก็
เป็นทางการอยู่ด้วยกันมานาน
จริงๆก็รักพี่อ้ำนะคะรักตลอดแบบว่า ฉันรักเธอนะเธอรู้เปล่า
โอ้ย
เออนะ
ต้องเงินมาเยอะ
โอ้
พวกเรา
กว่านี้
ยมา
รักพี่อ้ำนะ
เออ
อ่า
บางทีอาจจะแบบว่าทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่เราก็เคยไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เคยอะไรกับพี่อ้ำไม่เคย
ไม่รู้แหละต้องมีความใจ เพิ่มมาเลย
เพิ่มมาเลย
อะไร
มันไม่รู้หรอกในตึกแค่เนี้ย
บอกว่า บอกว่าอยากได้ก็เงินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินคู่เราใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
ลูกค้า
ไว้
โอเคใช่ไหมไม่ถึง
ไว้
ประมงแตก
ไม่ถึงนะเพราะว่า
อ๋อไม่
ออกแล้ว
ไม่มีค่ะเพราะพี่เอพี่อ้ำเป็นคนจัดการหมดเลยค่ะพี่เลยไม่แตะค่ะ
โอเค
พี่กลัวเขาจะหาว่าพี่พี่พี่ก็เลยเขาจัดการหมดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ เอ่ อ อ่ะย้ำสุดท้ายแล้วปักตลาดผมอยู่ตรงไหนฟิวเจอร์
อ่ะก็ฝากนะคะก็ถึงตัวของฟีเจอร์ที่จะไม่รู้เลยเดี๋ยวหูกว้างขวางมากที่ไหน
โห ชั้น
ฟิวเจอร์อยู่ชั้น L
อ่ามาที่ ชั้น B ค่ะชั้น B ค่ะ
ชั้น B ครับ
อ๋อชั้น
พี่เอ
B อ่ะชั้น B
ชั้น B ค่ะ
จ้ะ
เอาเงี้ยมาหน้า เอ็ม เค แล้วจะเจอพวกเราอยู่ตรงนี้เลยครับใหญ่ๆเลย
ใช่แล้วก็เรามากันเกือบทุกวันนะคะผ่านกันมาอะค่ะ
แบ่งออกเป็นสามบล็อกเลยค่ะเดินเข้าไปบล็อกแรกตรงซ้ายสุดแล้วก็เดินมาบล็อกกลางแล้วก็บล็อกขวาสุดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้ามาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตลงมาชั้น
เพราะว่า
B เข้าประตูห้าจะเจอตลาดได้เร็วที่สุดนะคะ
ครับนอกจากร้านอร่อยแล้วอย่าเพิ่งฮะร้านพวกเราทั้งสี่คนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
อ่า
อ่า
ตุ้มตุ้มสนิทมาไหมคะ
มาครับหมูฝอยตุ้มสนิทมาฮะ
ของพี่หนิงนะคะ
นีน่าบายมอนสเตอร์นะคะมีไก่ฉีกค่ะ
มอนสเตอร์บายต้องค่ะที่ทุกคนบอกว่าแพง
ยำแหนมไหมยำแหนมอ่ะ
ยำแหนมค่ะ
ยำแหนมตาอร่อย
ครัวบ้านเอพะโล้นะคะพริกแกงนะคะผัดเผ็ดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณนะคะฝาก
ครับ ฝาก
ขอบคุณ
ด้วยนะคะ
ไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ตลาดอ้ำอ้ำค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
เอาที่สี่แล้วพอใจแค่
พอใจพอใจมากค่ะ
พอใจมากค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
อาอินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
มี